สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาอธิบายสักแป๊บหนึ่งให้นักศึกษาแพทย์ นักศึกษาพยาบาลนะครับ เกี่ยวกับ ECG หรือย่ออีกอย่างหนึ่งคือ EKG มันเหมือนกันนะครับ Electrocardiogram นะครับ ผมอยากจะมาอธิบายกับการ interpret หรือการอ่านอ่า ECG แบบ basic นะครับ แล้วก็อืมท่านอาจจะเห็นในข้อสอบเนี่ย ในข้อสอบอาจจะถามว่าอืมมีคนไข้เข้ามาที่ emergency room เจ็บหน้าอก เราต้องคิดว่าเจ็บหน้าอกคนไข้อาจจะเป็น acute M I หรือว่าอ่า myocardial infarction คือกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยอ่ามันตายลงเพราะมันขาดเลือดนะครับ นี่คือ myocardial infarction เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะเจ็บหน้าอกอาจจะเป็น myocardial infarction เนี่ยคำถามอาจจะถามว่าเนี่ยควรเราควรจะสั่ง test อะไร test อันแรกเราควรจะสั่งคืออะไรนะครับคำตอบคือ ECG Electrocardiogram นะครับ เพราะว่ามันเร็วนะครับ แล้วก็มันเห็นผลทันทีนะครับ you see the result right away เห็นเห็นผลทันที แล้วก็มันเป็น test ที่ administer ง่ายมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง accurate ไม่แพงมากนะครับ มันดีกว่าการเจาะเลือด blood draw ตอนเจาะตอนเจาะเลือดเนี่ย เราต้องรอเราต้องรอรอ result แล้วถ้าเราคิดว่าคนไข้เป็น M I เราคิดว่าคนไข้เป็น myocardial infarction เนี่ย เราต้องอารักษาเขาทันที เรารักษาเขาเร็วที่สุดที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากจะรอแล้วก็ให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันมันตายลงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราพยายามจะรักษาคนไข้เร็วสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย EKG เราเห็น result ทันทีเราเห็นผลทันทีนี่เป็นเป็น test อันแรกที่เราควรจะสั่ง แล้วก็ตรวจเลือดเราต้องรอ เราต้องรอ result imaging study อื่นๆ เช่น echocardiogram มันก็ดีเหมือนกันนะมันเห็นรูป เห็น image ของหัวใจอะไรอะไรต่างๆ แต่มัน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 ไม่เห็นผลทันที และอีกอย่างเนี่ย echocardiogram มันแพงนะครับ echocardiogram ดีคืออาจจะอาทิตย์หนึ่งหลังจากคนไข้มา emergency room เราจะสั่ง follow up เป็น echocardiogram ในตอนนั้นเราสั่งตอนหลังก็ได้นะครับ แต่แต่ test แรกที่ที่เราควรจะสั่งถ้าคนไข้เจ็บหน้าอกเนี่ยคือ ECG Electrocardiogram ECG นะครับ Electrocardiogram เนี่ยมันให้เห็นกับ electrical activity ของหัวใจเรานะครับ หรือว่าการเคลื่อนไหวไฟฟ้าของหัวใจเรานั่นเองเนี่ยทุกครั้งที่หัวใจเราเต้น ตอนหัวใจเต้นเนี่ยเขาเรียกอันนี้ว่า cardiac cycle นะครับ มีสอง position จำได้ไหมครับ systole กับ diastole systole ตอนหัวใจปั๊มเลือดออกจากหัวใจ diastole คือตอนหัวใจผ่อนคลายแล้วก็รับเลือดนะครับ อันนี้คือ cardiac cycle แล้วก็ um, electrocardiogram เนี่ยมันให้เห็นกับ uh, electrical uh, electrical activity นะครับให้เห็นกับโคจรไฟฟ้าของหัวใจเราตอนมันเต้น แล้ว results หรือว่าผลเนี่ยมันออกมาเป็นคลื่นนะครับ ออกเป็นคลื่นเป็น wave ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วแล้วคลื่นพวกนี้เนี่ยตอนหัวตอนหัวใจเต้นเนี่ยมันอ่านยังไงมันหมายความว่ายังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกครับ โอเค ECG ธรรมดานะครับ Electrocardiogram ธรรมดาเนี่ยแบบ non pathological นะแบบที่คนไข้เนี่ยหัวใจเต้นปกติเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็น P wave หลังจากนั้นเราจะเห็น คิว อาร์ เอส complex เร็วมาก คิว อาร์ เอส complex นะครับ และหลังจากนั้นเราจะเห็น T wave พวกนี้หมายความยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วย P wave ก่อน P wave หมายความว่ายังไง P wave เนี่ยหมายความว่า atrium depolarization นะครับ atrium depolarization คือกล้ามเนื้อข้างบนหัวใจเนี่ยสองกล้ามเนื้อเนี่ยช่วงบนเนี่ยห้องช่วงบนเราเรียกว่า atrium นะครับ atrium depolarization หมายความว่ากล้ามเนื้อ atrium เนี่ยปั๊มเลือดจากช่วงบนไปช่วงล่างนะครับ ปั๊มเลือดจากช่วงบนไปที่ช่วงล่างคือกล้ามเนื้อใหญ่ ventricle นะครับ อันนี้คือคือเราเรียกว่า atrium depolarization หรือ atrium ปั๊มเลือดนะครับและนี้ใน ECG ใน electrocardiogram เนี่ยมัน electrical activity หรือว่าหรือกิจกรรมการเคลื่อนไหวของไฟฟ้าข้างบนนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็น P wave นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคือ คิว อาร์ เอส complex คืออะไรนะครับ คิว อาร์ เอส complex คือ uh, ventricular depolarization หรือว่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อข้างล่างของหัวใจเนี่ย left ventricle right ventricle เนี่ยมัน depolarize depolarize หมายความมันปั๊มนะครับ ตอนนี้มี contraction ของกล้ามเนื้อ ventricle มันปั๊ม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เลือดใน ventricle นั้นปั๊มออกจากหัวใจ ventricle ด้านขวาปั๊มเลือดออกจากออกจากออกจากหัวใจไปที่ปอด ventricle ด้านซ้ายปั๊มเลือดที่มีออกซิเจนสูงเนี่ยออกมาจากหัวใจขึ้นมาที่ aorta เข้าไปไปไปที่กล้ามเนื้อทั่วร่างกายนะครับ อันนี้คือ ventricular depolarization และใน ECG หรือใน electrocardiogram เนี่ยข้อมูลไฟฟ้าเนี่ยที่เราเห็นเราจะเห็นออกมาเป็นยังไง เราจะเห็นออกมาเป็น คิว อาร์ เอส complex ใช่ไหมครับ และสุดท้าย T wave T wave คืออะไรนะครับ T wave ที่เราเห็นสุดท้ายเนี่ยคืออืมคือการ ที่ ventricle ของเราเนี่ยหลังจากมันปั๊มมันผ่อนคลายนะครับเขาเรียกว่า ventricular repolarization นะครับคือตอนนี้กล้ามเนื้อ ventricle มันปั๊มเลือดออกจากหัวใจเราแล้วก็มันต้องมี repolarization phase คือมัน relax มันผ่อนคลายแล้วมันรับเลือดใหม่นะครับตอนมันรับเลือดใหม่เนี่ยอันนี้เรียกว่า repolarization และอันนี้ใน ECG เนี่ย electrical activity นี่มันออกเป็น T T wave นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้ถ้าลองดู ECG นะครับลองดู electrocardiogram เนี่ยเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งตอนนี้เรามี P wave คือ atrium depolarization มี คิว อาร์ เอส complex คือช่วงล่างของหัวใจปั๊ม ventricular depolarization แล้วก็มี T wave คือ ventricular repolarization ช่วงล่างของหัวใจเนี่ยมันผ่อนคลายรับเลือดใหม่เราขาด activity อะไรไปอย่างหนึ่งบน ECG ท่านสามารถถ่ายได้ไหมเราขาด atrium repolarization ใช่ไหมครับ atrium repolarization เนี่ยคือมันหายไปไหน P wave คือตอน atrium ช่วงบนเนี่ยมันปั๊มแต่ว่าตอนที่มันคลืนล่างตอนที่มัน relax ตอนที่มันรับเลือดเนี่ยมันหายไปไหนโอเค atrium repolarization หรือว่าตอนที่กล้ามเนื้อ atrium เนี่ยมันผ่อนคลายรับเลือดใหม่หลังจากหลังจากที่มันปั๊มเลือดไปที่ ventricle เนี่ยเราไม่เห็นใน electro ใน ECG เราไม่เห็นใน electrocardiogram นะครับแต่มันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันกับตอนที่ ventricle ของเราเนี่ยปั๊มเลือดออกจากหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราเห็น คิว อาร์ เอส complex นะครับใน ใน electrocardiogram เนี่ยอันนั้นน่ะในเวลาเดียวกันตอนตอนที่ตอนที่ ventricle ปั๊มเลือดออกเนี่ย atrium ของเราเนี่ย relax atrium ของเราเนี่ยรับรับเลือดใหม่นะครับมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนท่านเห็น คิว อาร์ เอส complex เนี่ยตอน ventricle ของเราปั๊มเนี่ย atrium ของเราเนี่ย repolarize atrium ของเราเนี่ยรับเลือดใหม่นะครับแต่ทำไมเราไม่เห็นอันนี้ทำไมเราไม่เห็นอันนี้ในใน ECG ทำไมเราเห็นแค่ คิว อาร์ เอส complex อย่างเดียวนะครับเป็นเพราะว่า electrocardiogram เนี่ย electrical activity หรือว่าการเคลื่อนไหวไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันแค่บอกเราเนี่ย activity ที่มันใหญ่ที่สุดตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย activity ที่มันใหญ่ที่สุดช่วงเวลานั้นเนี่ยคือตอน ventricle ของเราปั๊มเลือดออกจากออกจากหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอน ventricle ปั๊มเลือดออกจากหัวใจของเราเนี่ย แม้แต่ว่า atrium ของเราเนี่ยตอนนี้กำลังรับเลือดอยู่เนี่ยเราจะไม่เห็นในชาร์ตเราจะเราจะไม่เห็นในอ่าในอ่าใน electrocardiogram นะครับ เพราะว่าอ่ามันจะบอก activity ที่ใหญ่ที่สุดตอนนั้น และ activity ที่ใหญ่ที่สุดตอนนั้นเนี่ยคือหัวใจ ventricle ของเราปั๊มเลือดออกจากหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอน ventricle ของเราเนี่ยปั๊มเลือดออกจากหัวใจเนี่ยมันจะออกเป็น คิว อาร์ เอส complex แล้วก็มันคล้ายๆกับ mass activity atrium atrium ของเรา repolarize นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราเห็น คิว อาร์ เอส complex เนี่ยอืมเราไม่เห็น atrium repolarization แต่เรารู้ว่าในเวลาเดียวกันกับที่ ventricle ปั๊มเนี่ยตอนนี้ atrium ของเราเนี่ย relax atrium ของเรารับเลือด atrium ของเรา repolarize เพราะฉะนั้นนะครับ ECG electrocardiogram แบบธรรมดา แบบที่ non pathological นะครับ ท่านจะเห็น P wave คือ um, atrium depolarization แล้วท่านจะเห็น คิว อาร์ เอส complex คือ ventricular uh, depolarization แต่ในเวลาเดียวกันนะก็ atrium repolarize แต่ท่านจะไม่เห็นอันนั้นนะครับ ท่านจะเห็นแค่ คิว อาร์ เอส complex คือ ventricular depolarization และหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะเห็น T wave T wave คือ uh, ventricular repolarization นั่นเองนะครับ อันนี้คือ ECG แบบแบบหัวใจแบบเต้นธรรมดา และคำถามที่ท่านจะเห็นเกี่ยวกับ uh, electro electrocardiogram ECG ในข้อสอบเนี่ยใน USMLE เนี่ยท่านจะเห็นอะไรบ้างนะครับอืมเขาอยากจะรู้ว่าท่านสามารถเห็นแล้วก็ identify acute เอ็ม ไอ acute myocardial infarction หรือว่า uh, myocardial infarction คือคือกล้ามเนื้อหัวใจตาย กล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดเลือดนะครับ อันนี้คือ myocardial infarction เขาอยากจะเห็นว่าท่านสามารถอ่าน ECG และรู้หรือเปล่าว่านี้เป็น acute cardiac acute myocardial infarction คือ acute myocardial infarction นี่คือหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจมันเพิ่งตายแบบเจ็ดวันนะครับ กับกล้ามเนื้อหัวใจที่มันตายไปอาจจะเป็น old myocardial infarction คือกล้ามเนื้อหัวใจตายไปแบบสามสี่ปีที่แล้ว แล้วก็เราต้องดูดู ECG และเห็นว่าการเต้นของหัวใจเนี่ยมันมันไม่ปกติ แล้วก็เขาคนนี้เป็น myocardial infarction มาประมาณสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็เขาอยากจะรู้ท่านสามารถอ่านอ่านนี่เป็นหรือเปล่าเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะทวนสักแป๊บนึงนะครับว่า myocardial infarction เนี่ยคืออะไร เอ็ม ไอ นี่คืออะไรนะครับ myocardial infarction นะครับคือภาวะที่กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันตายลงนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจเนื้อเยื่อหัวใจเนี่ยมันตาย เพราะว่า อ่ามันไม่ได้รับเลือดเพียงพอนะครับ แล้ว myocardial infarction เนี่ยตอนกล้ามเนื้อของหัวใจตายเนี่ยอันนี้เป็นการบาดเจ็บแบบ permanent นะครับ เป็นการบาดเจ็บแบบถาวรเลยนะครับ หัวใจของท่านเนี่ยจะไม่มีวันเต้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีจะไม่มีวันเต้นปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าถ้าท่านเป็น myocardial infarction ถ้ากล้ามเนื้อของหัวใจของท่านเนี่ยมันตายลงแล้วนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นยังไง คนไข้เป็น myocardial infarction อ่าได้ยังไงนะครับ หัวใจเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจได้รับเลือดนะครับ มาจากเส้นเลือดเล็กๆ จาก aorta นะครับ เส้นเลือดเล็กๆนั้นเราเรียกว่า coronary artery นะครับ coronary artery จะเอาเลือดนะครับ ที่มีออกซิเจนที่มี electrolytes ที่มีสารอาหารต่างๆเนี่ยมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราทานอาหารอร่อยมากเกินไป อาหารของทอดไม่ดูแลสุขภาพไม่ออกกำลังกายเนี่ยเราจะมีหินปูนนะครับเกาะ coronary artery เกาะเส้นเลือดอันเนี้ยที่เอาเลือดมามาหล่อเลี้ยงหัวใจของเราเนี่ยมีหินปูนเกาะมีคอเลสเตอรอลเกาะเป็นเป็น plaque นะครับและเลือดที่มีออกซิเจนเลือดที่มีสารอาหารต่างๆเนี่ยมันไม่มาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจของเราพอนะครับทำให้กล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยมันเริ่มตายลงนะครับตอนหัวตอนตอนกล้ามเนื้อหัวใจตายลงเนี่ยพอไม่ได้รับเลือดเพียงพอเนี่ยอันนี้คือ myocardial infarction อันนี้คือกล้ามเนื้อของหัวใจตาย และตอนกล้ามเนื้อของหัวใจตายเนี่ยคนไข้จะเป็นมีการบาดเจ็บต่อหัวใจแบบถาวร และหัวใจของเขาเนี่ยจะไม่มีวันเต้นเหมือนเดิม แล้วผมขอทวนคำแพทย์สองคำก่อนได้ไหมครับสองคำที่ผมอยากจะทวนนะครับคือ necrosis กับ infarction ท่านจำได้ไหมครับ necrosis คือ tissue death หรือ cell death นะครับ คือเนื้อเยื่อหรือ tissue มันตายลงนะครับ และการตายของ necrosis มันตายยังไงก็ได้นะครับมันตายยังไงก็ได้ มันอาจจะโดนพิษเนื้อเยื่อโดนพิษตาย เนื้อเยื่อโดน trauma แล้วก็ตาย เนื้อเยื่อโดนการติดเชื้อโดน infection แล้วมันก็ตายนะครับ necrosis เนี่ยคือเซลล์หรือเนื้อเยื่อมันตาย อันนี้คือคือคือคำของมันนะครับ infarction คืออะไร infarction เนี่ยเนื้อเยื่อกับเซลล์เนี่ยมันก็ตายเหมือนกันนะครับ แต่มัน specific infarction เนี่ยคือเนื้อเยื่อหรือเซลล์ตายลง เพราะว่ามันไม่ได้รับเลือดเพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย infarction คือเซลล์หรือเนื้อเยื่อตาย สาเหตุของมันคือมันไม่ได้รับเลือดเพียงพอ อันนี้คือ infarction นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย myocardial infarction หมายความยังไง myocardium คือกล้ามเนื้อหัวใจ นะครับ infarction คือมันตายเพราะไม่ได้รับเลือดเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความหมายของ myocardial infarction ใช่ไหมครับ กล้ามเนื้อหัวใจตายลง เพราะมันไม่ได้รับเลือดเพียงพอ เพราะฉะนั้นนะครับ acute myocardial infarction เนี่ยท่านจะเห็นอะไรใน electrocardiogram ท่านจะเห็นอะไรใน E C G เนี่ยถ้าคนไข้เป็น acute myocardial infarction นะครับ และอย่าลืมนะครับ acute myocardial infarction เนี่ย acute หมายความว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ถ้าคนไข้เป็นเป็น myocardial infarction หรือกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันตายเนี่ย ถ้าเราเรียกว่า acute myocardial infarction เนี่ยมันมันไม่เกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นไม่เกินไม่เกิน เจ็ด วัน คือนี่เป็น critical period นะครับ เราเราต้องรีบวินิจฉัยและรักษาคนไข้เพื่อจะไม่ให้ไม่ให้กล้ามเนื้อในหัวใจของหัวใจคนไข้เนี่ยมันตายลงมากขึ้น ท่านอาจจะเห็นอะไรที่เราเรียกว่า transmural myocardial infarction นะครับ transmural myocardial infarction คืออะไร คือผนังผนังนะครับของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ย tissue หรือเซลล์ทั้งผนังเนี่ยมันตายหมดเลย มันตายแบบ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 อ่าแบบ full thickness เลยนะครับ จากผนังนอก epicardium ถึงผนังใน endocardium เนี่ย ทั้งผนังเนี่ยความหนาทั้งผนังเนี่ยมันตายหมดเลยนะครับ อันนี้ คือ transmural myocardial infarction และใน E C G ใน electrocardiogram เราจะเห็นอะไร เราจะเห็น S T นะครับ ช่วง S กับช่วง T wave เนี่ย เราจะเห็นมันมันมัน elevate นะครับ ช่วง S T เนี่ยมันมันจะ elevate ขึ้นไปอย่างนี้เนี่ย อันนี้ตอนเราเห็นเนี่ย เราต้องคิดเกี่ยวกับ transmural นะครับ transmural myocardial infarction เขาอาจจะ test อะไรที่เราเรียกว่า subendocardial myocardial infarction นะครับ subendocardial myocardial infarction คืออะไร คือแค่ผนังใน คือทิชชูของผนังในมันตายแค่นั้นนะครับ แค่ทิชชูเนื้อเยื่อของผนังใน endocardium มันตายลงนะครับ แล้วก็ท่านจะเห็นอันนี้คือในใน electrocardiogram นะท่านจะเห็นอันนี้เป็น S T segment depression นะครับ S T segment เนี่ยมันจะตกลง ท่านต้องคิดเกี่ยวกับ subendocardial myocardial infarction คือผนังใน endocardium เนี่ย เนื้อเยื่อมันตายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเนี่ย acute myocardial infarction เนี่ย มัน มันบอกเราว่าคนไข้เนี่ยเจ็บหน้าอกเนี่ยเมื่อแค่แบบไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ within seven day ในในเจ็ดวันเนี่ยมันเกิดมันเพิ่งเกิดขึ้นในเจ็ดวันเนี่ย แล้วก็มันเป็นเวลาที่ sensitive time ที่เราต้องวินิจฉัยคนไข้ ที่เร็วสุดที่ทำได้ แล้วก็พยายามจะ เริ่มรักษาคนไข้เร็วสุดที่ทำได้เพื่อจะ prevent เพื่อจะป้องกันให้เนื้อเยื่อ ในหัวใจของคนไข้เนี่ยมันตายลงตายลงไปเรื่อย แล้วถ้าหัวใจเนื้อเยื่อของหัวใจของคนไข้ถ้ามันตายไปเรื่อยเนี่ยหัวใจจะเต้นแบบธรรมดาไม่ไม่ธรรมดามากขึ้น หัวใจมันจะแบบเต้นแบบแปลกมากขึ้น ไม่แบบทำให้คนไข้แบบแบบยังไงอะมีอาการมากขึ้น แล้วบางคำถามนะครับ บางคำถามเนี่ยเขาอาจจะอยากเห็นว่าเรารู้หรือเปล่าว่า คนไข้ถ้ามาหาเราเนี่ยแล้วเขาให้ให้ดู electrocardiogram เนี่ยเขาอาจจะให้เราเห็น electrocardiogram เนี่ยที่มี Q wave Q wave นี่หมายความว่าไง Q wave นี่หมายความว่า คนไข้คนนี้ เป็น myocardial infarction กล้ามเนื้อหัวใจ ตายลงเพราะเพราะมันขาดเลือดเนี่ยแต่มันเป็น old injury นานแล้วเขาจะเป็น myocardial infarction มา มาห้าปีหกปี คือ คือ Q wave เนี่ยจะบอกเราว่าคนไข้คนนี้มี scar tissue มีเนื้อเยื่อที่เป็นแผลเป็นนะครับเป็น large chunk of scar tissue เป็นแผลเป็นเพราะว่า หัวใจคนนี้ไม่ได้รับเลือดแล้วก็กล้ามเนื้อมันมันมันตายนะครับ มันเป็น large chunk มากจนคนไข้คนนี้เขาอาจจะเป็น เป็น myocardial แบบ transmural myocardial infarction มาหลายปีก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเนื้อเยื่อ ที่มันตายมันกลายเป็นแผลเป็นแล้วนะครับ แล้วก็ Q wave เนี่ยก็คือให้เห็นว่าหัวใจตอนมันปั๊มเนี่ย มันปั๊มไม่ปกตินะครับ มันปั๊มแบบแบบยังไงอะเป็น การที่เขาเป็น myocardial infarction และมี scar tissue เนี่ย มันเป็นการบาดเจ็บแบบถาวร เพราะฉะนั้นตอนนั้นปั๊มเนี่ยมันปั๊มไม่ปกติแล้วมันออกมาเป็น Q wave เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเราเห็น Q wave เนี่ย เราน่าจะดูว่าคนไข้คนเนี้ย เคยเป็น myocardial infarction มาก่อนหลายปี แล้วตอนนี้ในหัวใจคนเนี้ย มันมี cell death มันมี tissue death แล้วก็มันไอ้ tissue ต่างๆที่มันตายมันเป็นมันเป็นเป็น scar tissue มันเป็นอ่าเป็นเนื้อเยื่อแบบแผลเป็นในหัวใจ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบ ในข้อสอบเนี่ยถ้าคนไข้เป็น เจ็บหน้าอกเป็น chest pain เนี่ย initial test ที่เราควรจะสั่ง อันแรกสุดเลยคืออะไรครับคืออันนี้ใช่ไหมครับคือ E C G electrocardiogram เห็นคำตอบ เห็นผล test เนี่ยทันทีนะครับ มันต้องตรวจเลือด ตอนตรวจเลือดเนี่ยเรา คนไข้ต้องรอนะครับอย่างเช่น marker ต่างๆนะครับ aspartate aminotransferase เนี่ยต้องรอ สองวันก่อนที่ marker จะขึ้นมาว่าคนไข้เป็น M I อาจจะเป็น creatine kinase creatine kinase เนี่ย marker มันขึ้นมา หก ชั่วโมง หก ชั่วโมงหลังจากคนไข้เป็น myocardial infarction นะครับ คือเราไม่มีเวลารอใช่ไหมครับ ถ้าคนไข้เป็น myocardial infarction เนี่ย เราน่าจะ diagnose คนไข้และรักษาทันที เพราะเราไม่อยากจะให้กล้ามเนื้อในหัวใจของในหัวใจของคนไข้เนี่ยมันบาดเจ็บมากขึ้นมันตายมากขึ้น เราอยากจะให้คนไข้เนี่ย หัวใจคนไข้นี่มันปั๊มแบบธรรมดามากสุดที่ทำได้นะครับ แล้วก็ imaging study ต่างๆเนี่ย เราสั่งอาทิตย์หนึ่งหลังจากหลังจากเรา diagnose คนไข้ก็ได้นะครับ อย่างเช่น อย่างที่บอกเนี่ย echocardiogram เนี่ยเป็น test ที่ดีที่เราควรจะสั่งตัวเราเราไม่ควรสั่งใน emergency setting ใน emergency setting เราน่าจะแค่รีบทำ EKG และเห็น เห็น เห็น ว่าคนไข้เป็น injury ยังไง เป็น acute myocardial infarction แบบรักษา echocardiogram เนี่ย มันเห็นเป็น imaging study ของหัวใจ แต่ว่ามันใช้เวลาสักหน่อยเราเราค่าสั่งเนี่ยมันแพงมากใช่ไหมครับ มันไม่เห็น result ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น echocardiogram เป็น follow up test เป็น good follow up test ที่เราควรจะสั่ง นอกจากนั้นนะครับใน การอ่าน ECG electrocardiogram เนี่ยในข้อสอบเนี่ยเขาอาจจะ test เกี่ยวกับ arrhythmia ต่างๆ หัวใจเต้นผิดปกติต่างๆนะครับ อย่างเช่น tachycardia tachycardia คือหัวใจเต้นเร็วใช่ไหมครับ หัวใจเต้น มากกว่า หนึ่งร้อย beat per minute นะครับ หัวใจเต้นเร็ว อันนี้ใน ECG เราจะเห็น wave ต่างๆ cardiac cycle เนี่ยมัน narrow มาก ตอนมัน narrow นี่บอกเราว่ามัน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 หัวใจเต้นเร็วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ bradycardia bradycardia คือหัวใจเต้นช้า หัวใจเต้นมาสัก หกสิบหกสิบ beat per minute เนี่ยหัวใจเต้นช้ามากนะครับ อันนี้เรียกว่า bradycardia ใน electrocardiogram เนี่ยจะเห็น cardiac cycle มันยาวนะครับ อันนี้แค่เป็น เป็น basic ที่เราควรจะดูนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้คุยกันคราวหน้านะครับ คราวหน้าเดี๋ยวเราจะทำ cranial nerve fiber ต่อนะครับ สวัสดี